อาหารปลาฮะนะ ใจดีเรามาดูกันที่ว่ามีปลาเยอะไหม เนี่ยฮะเริ่มมากันแล้วเนี่ย ตระกูลตะเพียนฮะเนี่ยโอ้โห ดูฮะอือหือ โอ้โหเยอะจริงๆฮะ นอนดู เราดู
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
โอ้โหแต่ละตัว ดูปลาตะเพียนตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นี่แหละปลาที่นี่ถือว่าเยอะมากๆนะ ปลาดุกมีน้อยนะ เนี่ยเนี่ยปลาดุกก็มีฮะแต่ว่าน้อยมาก นะโซนนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นตะเพียน โอ้โหโอ้โห ดูฮะ มีเจ้าตะเพียนมีปลาแรดนะนะ นี่ฮะ นี่ ดูบรรยากาศการให้อาหารปลานะ นี่ก็ นี่แหละคือการแบ่งปันของพวกเรานะ เรา เลี้ยงเขาแบบธรรมชาตินะก็มีให้อาหารกันบ้าง ก็ทำให้เรารู้จักการแบ่งปัน โอ้โหเยอะเยอะเยอะจริงๆเยอะจริงๆตะเพียนตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย โอ้นี่โอ้โห เยอะมากๆเลย นี่ฮะ โอ้ปลาแรดฮะเนี่ยนะปลาแรดนะ อืม